โรงเรียนบ้านโคกขามโนนสมบูรณ์ ยินดีต้อนรับคณะกรรมการนิเทศติดตามการดำเนินการเตรียมความพร้อมเปิดเรียนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนบ้านโคกขามโนนสมบูรณ์ ตั้งอยู่หมู่ที่ เก้า ตำบลเมืองยาง อำเภอชำนิ จังหวัดบุรีรัมย์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาบุรีรัมย์เขตหนึ่ง ผู้อำนวยการ นางสาวสุจัญญาขาวสกุล ครูและบุคลากรทางการศึกษา สิบสี่ คน เปิดสอนในระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก จำนวนนักเรียน หนึ่งร้อยเก้าสิบ คน วิสัยทัศน์ สังคมแห่งการเรียนรู้ คู่คุณธรรม นำสู่คุณภาพ อัตลักษณ์ มารยาทดี มีภาวะผู้นำ เอกลักษณ์ แหล่งเรียนรู้สู่อาชีพ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนได้ดำเนินการเตรียมความพร้อมเปิดเรียนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ดังนี้ ด้านความปลอดภัย
หนึ่ง ด้านความปลอดภัย โรงเรียนได้ดำเนินการให้พร้อมเปิดเทอมออนไซต์ ตามมาตรการความปลอดภัย สาม ที หนึ่ง วี ประกอบด้วย ที ไทย สต็อป โควิด พลัส โรงเรียนประเมินตนเองก่อนเปิดเรียน ที ไทยเซฟไทย นักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา ประเมินความเสี่ยงตนเองเป็นประจำ ที เทส เฝ้าระวังอย่างเหมาะสม ตรวจคัดกรอง เช่น ตรวจ เอ ที เค เมื่อมีความเสี่ยงหรือมีอาการ และ วี วัคซีน ครู บุคลากร ผู้ปกครอง และเด็กอายุ ห้าถึงสิบเจ็ด ปี ได้รับวัคซีนตามเกณฑ์ โรงเรียนได้ดำเนินการตามมาตรการ หก หก เจ็ด ลดเสี่ยงโควิดในสถานศึกษา ประกอบด้วย หก มาตรการหลัก ได้แก่ เว้นระยะห่าง สวมหน้ากาก ล้างมือ ตรวจคัดกรอง ลดแออัด และทำความสะอาด หก มาตรการเสริม ได้แก่ ดูแลตนเอง ใช้ช้อนส่วนตัว กินอาหารปรุงสุกใหม่ ลงทะเบียนเข้าออก สำรวจตรวจสอบ กักกันตนเอง เจ็ด มาตรการเข้ม ได้แก่ หนึ่ง มีมาตรการทำความสะอาดห้องเรียน พื้นผิวสัมผัสร่วม ห้องสุขา และกำจัดขยะมูลฝอยทุกวัน สอง ให้ทุกคนสวมหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยตลอดเวลา สาม จัดจุดล้างมือด้วยสบู่หรือแอลกอฮอล์เจลอย่างเพียงพอ สี่ จัดระยะนั่งหรือยืนให้ห่างระหว่างบุคคลอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง เมตร ห้า ควบคุมผู้เข้าร่วมกิจกรรมเท่าที่จำเป็น หก ดำเนินกิจการหรือจัดกิจกรรมได้ตามความเหมาะสม เจ็ด ควบคุมทางเข้าออก ลงทะเบียนด้วยแอปพลิเคชันที่ทางราชการกำหนด หรือใช้การบันทึกข้อมูลรายงาน โรงเรียนมีการดำเนินการตามมาตรการความปลอดภัย โดยใช้หลัก สาม ป ได้แก่ การป้องกัน การปลูกฝัง และการปราบปราม การป้องกัน โรงเรียนมีการดำเนินการเพื่อไม่ให้เกิดปัญหา อุปสรรค หรือความไม่ปลอดภัยต่อนักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา โดยการสร้างมาตรการป้องกันจากปัจจัยเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นทั้งในและนอกสถานศึกษา เช่น การจัดทำแผนความปลอดภัยสถานศึกษา การจัดระบบคัดกรองและดูแลช่วยเหลือนักเรียน การประเมินนักเรียนรายบุคคล ด้านร่างกาย จิตใจ สังคม สติปัญญา และความต้องการช่วยเหลือ การปลูกฝัง ดำเนินการเกี่ยวกับการเสริมสร้างความรู้ ความเข้าใจ จิตสำนึก และเจตคติที่ดี และการสร้างเสริมประสบการณ์เพื่อให้เกิดทักษะในการป้องกันภัยให้แก่นักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา การปราบปราม ดำเนินการจัดการแก้ปัญหา การช่วยเหลือ เยียวยา ฟื้นฟู และดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมาย โรงเรียนมีแผนการดำเนินการคุ้มครองนักเรียนกลุ่มเสี่ยง กรณีที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ดำเนินการตามแผนเผชิญเหตุ โดยประสาน อสม และ รพสต เพื่อเข้ารับการรักษาและแยกกักตัว ประเมิน ที เอส ที ทุกคนในห้องเรียน ตรวจ เอ ที เค ทำความสะอาดห้องเรียน และห้องเรียนอื่นเปิดเรียนออนไซต์ตามปกติ
ด้านโอกาส
สอง ด้านโอกาส สองจุดหนึ่ง โรงเรียนดำเนินการสำหรับเด็กตกหล่นและเด็กออกกลางคัน พบนักเรียนที่จบชั้นประถมศึกษาปีที่หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไม่เข้าเรียนต่อ จำนวน สาม คน โรงเรียนได้ติดตาม ทำความเข้าใจกับผู้ปกครอง เพื่อนำเด็กให้กลับเข้ามาเรียน สองจุดสอง แนวทางการดำเนินการช่วยเหลือเด็กด้อยโอกาส เด็กยากจน เด็กพิการ โดยช่วยเหลือด้านทุนการศึกษา ปัจจัยพื้นฐานนักเรียนยากจน และยากจนพิเศษ การส่งเสริมด้านทักษะอาชีพ และกองทุนกู้ยืม เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนทำธุรกิจ ช่วยให้นักเรียนมีรายได้ระหว่างเรียน สองจุดสาม สนับสนุนให้เด็กปฐมวัยได้เข้าเรียนทุกคน มีพัฒนาการที่ดีทั้งร่างกาย จิตใจ วินัย อารมณ์ สังคม และสติปัญญา สองจุดสี่ ดำเนินการให้เด็กและเยาวชนได้รับการศึกษาจนจบการศึกษาขั้นพื้นฐานอย่างมีคุณภาพตามมาตรฐาน สองจุดห้า สนับสนุน ส่งเสริม รวมทั้งวางรากฐานการศึกษาเพื่อการประกอบอาชีพ สามารถวิเคราะห์ตนเองเพื่อการศึกษาต่อและการประกอบอาชีพตามศักยภาพและความถนัดของตนเอง สองจุดสี่ ดำเนินการให้เด็กและเยาวชนได้รับการศึกษาจนจบการศึกษาขั้นพื้นฐานอย่างมีคุณภาพตามมาตรฐาน สองจุดหก ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนที่มีความสามารถพิเศษสู่ความเป็นเลิศ สองจุดเจ็ด พัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือเด็กและเยาวชนที่อยู่ในการศึกษาขั้นพื้นฐานเพื่อป้องกันไม่ให้ออกจากระบบการศึกษา โรงเรียนมีนโยบายการดำเนินงานการดูแลช่วยเหลือและคุ้มครองนักเรียน คือ เข้าใจ เข้าถึง พัฒนา ปลอดภัย ให้โอกาส สร้างอาชีพ มีการดำเนินงาน การดูแลช่วยเหลือและคุ้มครองนักเรียนอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ส่งผลให้นักเรียนได้รับการแก้ไขปัญหาและได้รับการพัฒนาเต็มตามศักยภาพ
สาม ด้านคุณภาพ โรงเรียนได้ดำเนินการดังนี้ การดำเนินการการจัดการเรียนการสอนรูปแบบ ห้า ออน ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนได้จัดการเรียนการสอนแบบออนไซต์เต็มรูปแบบ โดยปฏิบัติตามมาตรการอย่างเคร่งครัด สำหรับนักเรียนที่ได้รับเชื้อโควิด สิบเก้า จะได้รับการเรียนแบบออนแฮนด์หรือออนไลน์ ตามความพร้อมของนักเรียนและครู การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โรงเรียนมีการวิเคราะห์หลักสูตรสถานศึกษาตามกลุ่มสาระการเรียนรู้ มีแผนพัฒนาคุณภาพผู้เรียนอย่างชัดเจน มีการจัดกลุ่มคุณภาพห้องเรียน นักเรียน และกำหนดค่าเป้าหมายผลสัมฤทธิ์ที่เหมาะสม ดำเนินการเสริมประสบการณ์ระดับปฐมวัย ในการจัดกิจกรรมหลัก กิจกรรมเสริมหลักสูตรอื่น เพื่อส่งเสริมพัฒนาการเด็กทั้ง หก ด้าน สร้างรอยเชื่อมต่อระหว่างการศึกษาประถมวัยกับระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ครูวางแผนและจัดการเรียนการสอนที่สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัด สมรรถนะสำคัญ และคุณลักษณะที่พึงประสงค์ตามที่กำหนดในแผนจัดการเรียนรู้ ครูวิเคราะห์ผลการประเมินในรอบปีที่ผ่านมา พร้อมทั้งหาวิธีการในการแก้ปัญหา ยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน หาวิธีการใช้นวัตกรรมที่เป็นเลิศ เพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของ อาร์ ที เอ็น ที และ โอ เน็ต โรงเรียนมีเครือข่ายวิชาการในการนิเทศ กำกับ ติดตามผล การส่งเสริมพัฒนาครูและบุคลากร โรงเรียนสนับสนุนส่งเสริมการอบรม พัฒนา เพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิบัติงาน สนับสนุนส่งเสริมให้ครูสร้างสื่อ นวัตกรรมการสอน เทคโนโลยี เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ให้บรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้ สร้างเครือข่ายกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ให้การสนับสนุนส่งเสริมทางวิชาการ การจัดการศึกษาให้ผู้เรียนมีความรู้ ทักษะการเรียนรู้ และทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โรงเรียนมีการจัดการเรียนรู้แบบสเต็มศึกษา แบบโครงงาน แบบบูรณาการโคกขามฟาร์มเกษตร ธุรกิจแบ่งปัน ครูเลือกใช้วิธีการสอน เทคนิคการสอนที่หลากหลาย สอดคล้องกับความแตกต่างระหว่างบุคคล มีการใช้เทคโนโลยีเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดการเรียนการสอน เพื่อให้นักเรียนได้พัฒนาตนเองตามศักยภาพ โดยมีความรู้ทางวิชาการ มีทักษะชีวิต ทักษะอาชีพ และการเป็นคนดี ด้านประสิทธิภาพ โรงเรียนมีแนวทางการบริหารจัดการให้สอดคล้องกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โดยครอบคลุม สี่ เอ็ม บริหารจัดการโดยใช้ ไนซ์ โมเดล โรงเรียนมีแนวทางและกลไกในการพัฒนาระบบบริหารจัดการโดยใช้โรงเรียนห้องเรียนเป็นฐาน มีการวางแผนนิเทศติดตามทุกชั้นเรียน การพัฒนาและการใช้หลักสูตรสถานศึกษา การจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning โรงเรียนมีการพัฒนานวัตกรรม สอง แซบ โมเดล รูปแบบการบริหารจัดการเพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียนผ่านงานอาชีพ นักธุรกิจน้อย นวัตกรรมสร้างสรรค์ผลดีด้วย ซี พี เอ็ม Model เพื่อเป็นกลไกการขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนบ้านโคกขามโนนสมบูรณ์ บนฐานข้อมูลสารสนเทศที่ถูกต้องทันสมัย และการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน ให้เป็นสถานศึกษาที่เป็นเลิศ Smart School Smart Director Smart Teacher และ Smart Student ผลการดำเนินงานเกิดผลงานที่ภาคภูมิใจ ด้านผู้เรียน รางวัลเยาวชนแบบอย่างการปฏิบัติดีเด่นระดับภาค รางวัลชนะเลิศ กิจกรรมบริษัทสร้างการดี เป็นตัวแทนระดับอำเภอในการคัดเลือกยุวเกษตรกร รางวัลด้านครูและบุคลากร รางวัลของผู้บริหาร รางวัลชนะเลิศ ระดับดีเยี่ยม คุรุชนคนคุณธรรม โครงการโรงเรียนคุณธรรม ระดับสพฐ รางวัลของสถานศึกษา รางวัลสถานศึกษาปลอดภัยดีเด่น ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปีที่สามติดต่อกัน โรงเรียนมีผลการประเมินคุณภาพภายนอก รอบสี่ อยู่ในระดับดีทุกมาตรฐาน โรงเรียนได้รับเกียรติบัตรให้การส่งเสริมพัฒนาเยาวชนแบบอย่างในการปฏิบัติตามพระบรมราโชบายด้านการศึกษา โรงเรียนได้รับเกียรติบัตรเป็นโรงเรียน อีโคสคูล ระดับต้น พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด